สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Talk About Football นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Nottingham Forest นะครับ ก็พบกับ Liverpool นะครับแล้วคราวที่แล้ว Liverpool ก็หลงป่าไปนะครับ วันนี้ก็เกือบหลงป่าอยู่นะครับ แต่ก็ กลับมาได้นะครับ แต่ก็เสมอกันไป1ประตูต่อ1นะถือว่า Forest ปีนี้คือฟอร์มสุดยอดมากนะ แล้วแม่งก็ต้องเป็นบอลตี 3อีกแล้วนะครับ เอ๊ะเชื่อป่าวว่าผมแม่งแบบ คือจริงๆวันนี้ผมต้องขับไป อีกบ้านหนึ่งไปไลฟ์แต่คือแบบแม่งไม่ไหวจริงๆอ่ะ แม่งคือตี 5แล้วเนี่ยเดี๋ยว6 โมงเช้า ระหว่างรอคนเข้ามานะ6 โมงเช้าอ่ะเดี๋ยวผมไลฟ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำธุระแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะมีของมาส่งนะครับมีต้นไม้มาส่ง6 โมงเช้าอ่ะเขาบอกตื่นไหมครับอ๋อผมยังไม่ได้นอนหรอกครับเพราะคืนนี้ผมต้องดูทั้งยูเว่ทั้ง ลิเวอร์พูลไอสัตว์แล้วยูเว่กูเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เสมอ 1-1 อีกแล้ว คือแบบไม่เอาเหี้ยอะไรเลยปีนี้ไร้พ่าย ยูเว่มีโอกาสไร้พ่ายแล้วก็ไร้ถ้วยไปด้วยส้นตีนจริงนะครับ แล้วก็ดูลิเวอร์พูลอยู่ด้วยเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยแล้วน่าจะไม่ได้นอนอ่ะนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึง line up ก่อนแล้วกันนะครับฝั่งของ Nottingham Forest นะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโกเป็น Matz Sels ครับเซฟชิบหายแมตช์แรกเจอลิเวอร์พูลก็โคตรเซฟที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปแมตช์นี้ก็ยังจะเซฟอีกนะครับแล้วก็โอลาไอนานิโคล่ามิลินโควิชนะครับมูริโยนะครับแล้วก็นิโควิลเลียมส์นะครับเป็นกองหลัง4ตัวนะครับไรอันเยสนะครับกับเอเลียตแอนเดอร์สันเป็น holding midfield 2ตัวนะครับแอนโทนีเอลังกานะครับมอร์แกนกิฟไว้นะครับคาร์ลฮัสสันโอดอยนะครับเป็น ตัวรุก3ตัวแล้วก็คริสวูดเป็นกองหน้าเป้านะ และผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะบอกว่า Nottingham Forest เป็นทีมที่แบบแม่งเหมือนเด็กเล่น CM ซื้อตัวเลยเว้ย คือแบบเอาใครดีวะกูแม่งมีคนมา take สโมสร Nottingham Forest ในเรื่องของการเล่น CM เล่น FM อ่ะ เฮ้ยกูต้องซื้อ กองหน้าละกันตอนเด็กๆเราก็รู้ไม่ค่อยรู้จักใครไอ้นิโคล่ามิลินโควิชนี่แม่งมีข่าวกับแมนยูมามีข่าวกับยูเว่มามีข่าวกับบาเยิร์นมาด้วยเล่นอยู่ฟีออนน่าจะ work อยู่ว่ะดึงแม่งมาแล้วกัน แล้วก็เอาใครดีวะแอนที่เอลังกาแล้วกันเคยอยู่แมนยูมาไงตัวรุกเอาใครอีกดีมอร์แกนกิฟไว้กันเฮียเคยอยู่ทีมใหญ่มาเหมือนกันคาร์ลฮัสสันไดมาแล้วกันเคยอยู่ทีมใหญ่มาเหมือนกันอย่างเงี้ยแม่งมีใครคิดเหมือนผมไหมกด9มาแล้วกันเรื่องเนี้ย มันเหมือนตอนเด็กๆผมเล่น CM อ่ะหรือเล่น FM อ่ะผมจะชอบแบบไปคุมทีมเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วชอบซื้อตัวแบบเนี้ยไอเอาตัวนี้มาก่อนแม่งเคยอยู่ทีมใหญ่เคยอยู่ทีมนู้นทีมนี้มาอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับมาในแผน 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับโกนะครับเป็นอาริสันนะครับก็หลัง4ตัวนะครับแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับเฟอร์ชิลฟันไดนะครับอิบราฮิมาโคนาเต้แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ส่วน holding midfield 2ตัวนะครับก็คืออเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์แล้วก็ไรอันการ์แบกนะครับ โคดี้กักโบโซบอสไลน์แล้วก็โมซาลาห์ตัวรุก3ตัวแล้วกองหน้าเป้าเป็นหลุยดีอาร์ตนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลแปลกแต่ ท่านผู้ชมคิดว่าลิเวอร์พูลเล่นดีไหมถ้าคิดว่าลิเวอร์พูลเล่นดีกด7ถ้าคิดว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่ได้ดีมากก็กด2มาแล้วกันแต่ผมว่า วันนี้ลิเวอร์พูลเล่นอาจจะไม่ได้ดีมากตามมาตรฐานที่สูงมากๆของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ แต่ มันพลาดตรงไหน ในจุดที่ผมมองว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีอ่ะ ผมว่า มันเร่งเกมบางจังหวะผิดไปแล้วบางช่วงอ่ะมันเหมือนพยายามที่จะเร่งแต่ตัวของนักเตะบางคน มันขยับไปเร็วเกินแล้วพยายามจะเร่งมันผิดจังหวะกันอ่ะผมว่าอันเนี้ยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งผมว่ารูปเกมของ เอสปริโตซันโตอ่ะวางมาดีมาก แล้วนักเตะของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยช่วยกันแบบโอ้โหเชี่ย มันกันจังหวะของลิเวอร์พูลได้ดีแล้วลิเวอร์พูลบางทีเร่งไปนิดนึงก็จ่ายพลาดไปนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลแม่งเสือกมาโดนเร็วไงระหว่างที่เกมของลิเวอร์พูลกำลังจะต้อง เขาเรียกว่าประมวลผลอยู่พยายามจะสร้างจังหวะพยายามจะหาช่องพยายามเล่นเกมของตัวเองไปเสือกมาโดนจังหวะคริสวูดยิงแล้วแบบฟอเรสต์นี่แม่งสุดตีนจริงนะ คือแบบได้บอลมาเสร็จปั๊บมุมอ่ะมีโอกาสโล่งไหมโล่งแต่ทีมที่เจอลิเวอร์พูลเยอะมากที่แบบจังหวะแบบนี้มาเสร็จปั๊บแล้วเสือกแบบยิงแบบ กลัวจะไม่ได้ยิงยิงไปก่อนไว้เอาให้ตรงกรอบก่อนแล้วโกเซฟได้แต่จังหวะคริสวูดยิงคือแบบมึงคมจริงอ่ะคือมึงแบบยิงมันจังหวะมันอยู่ข้างๆยิงเข้ามุมแบบสวยมากนะครับก็ขึ้นนำลิเวอร์พูลไป1-0ส่วนรูปเกมของลิเวอร์พูลถามว่าดีขึ้นไหมผมว่า มันยังไม่ได้ดีขึ้นมากครึ่งแรกอะโอกาสก็ไม่ได้มี มันมีแต่มันก็ยิงไม่ตรงกรอบอะนึกออกว่าแต่ว่า มันเหมือนถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลแพ้ผมเชื่อเลยว่า headline วันพรุ่งนี้จะต้องบอกว่านี่แหละ ฟอร์มของลิเวอร์พูลอาจจะเป็นช่วงกำเนิดของการที่ drop ฟอร์มก็ได้เพราะว่า ทีมไหน ถ้าใครดูบอลกันมาทุกปีจะรู้กันอยู่แล้วว่าหรือว่าใครเคยฟังผม มาไม่ว่าจะฤดูกาลไหนผมจะบอกเสมอว่าฟุตบอลน่ะ มันไม่ได้แบบ มันแทบจะไม่มีเลยเว้ยผมก็ไม่อยากจะพูดมันไม่มีหรอกนะเพราะว่ากูก็ไม่ได้ดูบอลมา100 ปีนึกออกป่ะ แต่ตั้งแต่ที่ผมดูบอลมาผมยังไม่เห็นทีมไหนสักทีมเลยนะ ไม่ว่าจะลีกอะไรนะ เล่นดีตั้งแต่แมตช์แรกของฤดูกาลยันแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลมัน ไม่มีท่านผู้ชมนึกออกไหม ถ้านึกออกว่ามีสักทีมหนึ่งที่แบบเล่นดีทุกแมตช์เลยนะก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมอะ ยังไม่เคยเห็นเลยต่อให้เป็นอาร์เซนอลไร้พ่ายก็ยังมีหลายแมตช์ที่อาร์เซนอลเล่นไม่ดีแต่มันแค่แบบ ถูๆไถๆแบบเอาจนได้อะให้มันเสมออะ หรือว่าเกือบแพ้ไปแล้วแบบโอ้โหจังหวะท้ายเกมแม่งมาเหมา2ลูกแซงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแมนยูก็ไม่แมนยูตอนไหน แมนยูตอนไหนไม่มีเชื่อผม ยูเว่ก็ไม่มีไอปีไร้พ่ายก็ไม่ได้ดีไอ้เหี้ยไอยูเว่ปีไร้พ่ายคอนเต้เล่นเหี้ยเอาจริงเล่นเหี้ย10 กว่าแมตช์อะ แต่มันถูไถจนรอดมาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนหนึ่งคือเรื่องฟิตเนส คือผมเคยอธิบายท่านผู้ชมไป อันนี้ไม่ใช่สันนิษฐานเองอันนี้คือจริงๆเลยนะ ผมเคยบอกท่านผู้ชมว่ามันจะมีบางทีมเนี่ยอาจจะเตรียมทีมเพื่อความฟิตเนสฟิตเนสเป็นกราฟมันไม่มีแบบทีมไหนที่สร้างให้แบบความฟิตของทีมแม่งคืออยู่ระดับ 80-100% ตลอดฤดูกาลหรอกมันจะมีช่วงที่แบบโอเค กลับมาจาก pre-season เราเน้นตรงนี้แล้วกันเน้นให้แบบฟิต ตอนต้นฤดูกาลไปก็จะอาจจะมาฟิตตอนแบบ เต็มๆตอนประมาณถ้าเปิดสิงหาก็อาจจะฟิตเต็มๆตอนกันยาแล้วก็เริ่มฟิตดีโคตรๆเนี่ยตอนแบบกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยโอ้โห peak เลยแล้วสักพักนึงไปมกราเริ่มอาจจะต้องกราฟ drop ลงมานิดนึงแล้วก็อาจจะประคองไว้จนถึงกุมภาให้ได้แล้วค่อยมีกราฟกลับมาขึ้นใหม่อีกทีนึงตอนช่วงมีนาไปจนดันจบฤดูกาลบางทีมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีช่วงแผ่วในช่วงฤดูหนาวแบบ ตอนบอลกลับมาเตะมกรากุมภา แม่ก็คือพยายามที่จะโอเคอาจจะยังไม่ต้องรีบเร่งความฟิตให้เต็มร้อยตอนช่วงกันยาอาจจะย้ายให้ ฟอร์มมาเต็มที่ความฟิตนะไม่ฟอร์มความฟิตมาเต็มที่ช่วงตุลาแล้วก็พฤศจิกาแล้วเพื่อจะดันมาได้ เผื่อไว้สำหรับกุมภาเพราะว่ามันยังมีแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ มันยังมีอะไรที่กลับมาเตะมันสำคัญมากเพราะว่าแต่ก่อนแชมเปี้ยนส์ลีกมันเตะกันเป็นกลุ่มใช่ไหมแล้วมันจะเตะอีกทีตอนกุมภามันอันตรายก็ประคองไว้แล้วก็อาจจะแบบ ค่อยมาฟอร์มตกในช่วงแบบมีนา นึกออกว่าเมษาไปอย่างเงี้ยมันมีนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับความฟิต ที่ทำให้ฟอร์มมันอาจจะเหวี่ยงได้อีกอย่างหนึ่งคือคู่ต่อสู้เขาไม่ได้แบบปิดหูปิดตาแบบกูไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลเล่นยังไงช่างแม่สัตว์ลิเวอร์พูลเป็นยังไงมากูไม่สนใจหรอกมันเล่นดียังไงกูไม่ดู คู่แข่งถามหน่อยมันเจอลิเวอร์พูลคุณคิดว่าคู่แข่งแม่งไม่มานั่งคิดไอ้เหี้ยลิเวอร์พูลมันต้องแบบติวต้องพยายามศึกษาทุกอย่างอะหาวิธีแก้หาวิธีที่จะแบบเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้อะ เพราะว่ามันเหี้ย ท่านผู้ชมคิดว่าแบบก่อนหน้านี้ตอนนี้ฟอเรสต์แม่งไม่สนใจลิเวอร์พูลแล้วค่อยมานั่งเตรียมทีม3วันก่อนเตะไม่หรอกมันเตรียมมาแล้วมันคิดไว้แล้ว มันอาจจะต้องเจอทีมอื่นก่อนแต่มันต้องคิดเผื่อลิเวอร์พูลนิดนึงสักพักนึงไป เตะกับทีมนั้นไปเสร็จปั๊บมีเวลาอีก หลายวันเจอลิเวอร์พูลแม่งก็ต้องเตรียมไว้ดูแล้วลิเวอร์พูลกูต้องแก้อย่างนี้พยายามวางแผนมาแก้ทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่แล้วน้องเนี่ยฟอเรสต์ปีนี้มันไม่ใช่มันฟุกๆนะเว้ยแม่งคือฟอร์มดีเหี้ยๆเลยตอนเนี้ย เตะ21แมตช์มี41แต้ม อาร์เซนอลเนี่ยเสมอบ่อยมากในช่วงหลังถูกไหมเชลซีวันนี้ก็เสือกเสมอไปอีกเฮียแมนซิตี้ยังกลับมายังไม่เต็มที่ก็โดนไปอีกเสมอไปอีก คือมันเหมือนแบบ ท้ายสุดอะทีมที่แม่ง ใกล้เคียงมากก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์อะแล้วฟอเรสต์มันไม่ใช่แบบฟลุกนะแมตช์แรกชนะลิเวอร์พูลมาคนแม่งคิดว่าโอ้โหเฮียลิเวอร์พูลแม่งไป drop แต้มโง่ๆเจอฟอเรสต์ไอ้สัตว์ฟอเรสต์อะอาจจะใช้แมตช์แรกของที่การเจอลิเวอร์พูลมาเป็น springboard ก็ได้ไอ้เฮียกำลังใจมาเสร็จปั๊บมีใครคิดเหมือนกันไหมกด9มาแล้วกันเหมือนแบบไอ้เฮียช่วงต้นฤดูกาลไอ้สัตว์กูชนะลิเวอร์พูลมาเสร็จปั๊บใช้เป็น springboard ส่วนหนึ่งด้วยมันมีเหตุผลอื่นด้วยนะแล้วก็ฟอร์มแม่งก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็นูโนเอสปริโตซันโตแม่งทำทีมดีมากเพราะว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ไม่ได้เล่นกับลิเวอร์พูลแบบทีมเล็กเจอลิเวอร์พูลแม่งเล่นเหมือนทีมใหญ่เจอลิเวอร์พูลอ่ะ มันมีการจ่ายบอลแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นทีมที่จ่ายบอลแบบ give and go ดีมากเล่นเหมือนกับลิเวอร์พูลตอนครึ่งหลังเลยนะครับ สามเหลี่ยมจ่ายกันจ่ายมาเสร็จปั๊บไอ้ตัวนี้แม่งใช้จังหวะไขว้ให้เพื่อนแล้ววิ่งไปอีกทีนึงอ่ะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดู สมมุติว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นนะมันจะมีตัวหนึ่งให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วกันอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะบอลจ่ายมาให้กับ ตัวผมนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องลุกไปฝั่งนี้นะแต่มันจะมี2ตัวอยู่ตรงนี้ ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ยกตัวอย่างนะแล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นไอ้แหลมๆสามของสามเหลี่ยมอ่ะเราต้องลุกไปทางเนี้ยบอลมาถึงตัวผมเสร็จปั๊บแทนที่ผมจะจับบอลขึงบอลนิดนึงแล้วค่อยจ่ายเพื่อนช้าๆแล้วเพื่อนค่อยจ่ายคนนี้ไม่ได้บอลเสร็จปั๊บมันบังกองหลังอยู่ใช่ไหมแม่งส่งไปให้เพื่อนเพื่อนอ่ะ แม่งชิ่งไปให้ตัวนู้นไอ้เฮียนี่วิ่งไปแล้วไอ้นี่ค่อยจ่ายมาอีกทีนึง3จังหวะหลุดได้ แล้วสร้างโอกาสกันแบบนี้บ่อยมากหรือว่าลิเวอร์พูล press เก่งใช่ไหม press ดีด้วยพยายามจะเอาแย่งบอลกลับคืนมาได้แม่งได้บอลเสร็จปั๊บแม่งแตะให้เพื่อนข้างๆแม่งวิ่งไปแล้วเพื่อนแม่งชิ่งมาอีกทีนึงไอ้เฮียนี่ไขว้ให้เพื่อนอีกตัวนึงอ่ะ มันเล่นแบบ ไม่ให้ทีมเล็กเล่นเล่นแบบมีระบบที่ซ้อมกันมาโคตรดีอันนี้คือผมชมนูโนเอสปริโตซันโตเลยว่าทำทีมดีมาก แต่ อย่างที่ผมบอกอะนอตติงแฮมฟอเรสต์มันไม่ได้ทีมแบบที่ไม่ได้เตรียมมา ฟอร์มของลิเวอร์พูลถ้าวันนี้กลับมาพูดถึงจังหวะที่ว่าถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลเสือกแพ้ไปอีกนะคนจะมองว่าอาจจะเป็นต้นของ จังหวะที่ลิเวอร์พูลอาจจะเริ่มฟอร์มตกหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสอาจจะไม่ได้ดุดันเท่าแมตช์อื่นแล้วก็การประติดประต่อเกมอาจจะไม่ได้ดีมาก และดูติดขัดมาก ระหว่างที่นอตติงแฮมฟอเรสต์พอนำ 1-0 เสร็จปั๊บเนี่ยก็ใช้จังหวะรอสวนรอทำอันตรายบ้างไหมก็มีพอได้นะครับท้ายที่สุดนะครับลิเวอร์พูลก็ดูเหมือน ไม่ได้มีเขี้ยวมากนะครับจบครึ่งแรกไปลิเวอร์พูลก็ยังตามอยู่1-0พอเริ่มต้นครึ่งหลังมาเสร็จผมชมเลยลิเวอร์พูลก็ยังเป็นแบบเดิม แล้ว ทุกอย่างในโลกนี้ถ้าเราไม่รู้จริงๆเลยเราไม่มีทางรู้อ่ะเฮียกูไม่ได้ไปอยู่แอนฟิลด์ไม่ได้ไปคุยกับ อาร์เนอร์สล็อตแต่อย่างน้อยเราดูจาก สถิติ <laughs> แล้วก็ ประวัติศาสตร์ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยแล้วก็ จากประสบการณ์จากหลายๆอย่างแล้วกัน เราน่าจะยอมรับกันได้ว่าคืออาร์เนอร์สล็อตแม่งแก้เกมดีแล้วมันก็ใช้แผนถึงแม้เขาไม่ได้ออกมาพูดแบบนี้ หรือว่าเคยออกมายอมรับหลายๆก็ตาม แต่ผมมั่นใจเลยว่าเขาใช้แผนแบบเขารอจังหวะแล้วประหยัดพลังงานของนักเตะและยังให้นักเตะเล่นแบบนี้ไปก่อนเพื่อสร้างความเคยชินให้กับคู่ต่อสู้ ยกตัวอย่างเผื่อบางคนไม่ได้เข้าใจนะ เพราะผมไม่ได้มีภาพประกอบให้ดูใช่ไหม ยกตัวอย่าง ครึ่งแรกลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้ไปก่อนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยสังเกตไหมลิเวอร์พูลเล่นครึ่งแรกอะเล่นแบบเดิมทั้ง45นาทีท่านผู้ชม คิดเห็นเหมือนกันไหมกด9มานะ พอเล่นแบบนั้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยถามหน่อยคุณคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แก้แท็กติกแก้วิธีการเล่นภายในจังหวะที่เล่นครึ่งแรกอยู่ไม่ได้เหรอ เล่นได้ ออกมาบ่นออกมาชี้เฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นอาร์เนอร์สล็อตทำในครึ่งแรกไหมออกมาทำอย่างเงี้ย แบบเฮ้ย กลับไปดิมึงย้ายนี่ไอ้ ดึงกลับมานี่หน่อยกลับมาแล้วอ้อมไปอย่างนี้ทำเป็นเหมือนแบบทูเคิลไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ทูเคิลทำผิดนะแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าแบบทูเคิลอ่ะเอ้ยย้ายมาอย่างงู้นเหมือนแล้วคอนเต้แบบเอ้ยกลับไปดิมึงสี่ตัวไปทางนี้มีไหม ถ้าไม่ได้เห็น ฤดูกาลเนี้ยที่อาร์เนอร์สล็อตทำแบบนี้กด4ถูกปะ แต่ส่วนมากอาร์เนอร์สล็อตจะเป็นเหมือนแบบดู แล้วก็คอยลุ้นแล้วก็อาจจะคุยอะไรกับสตาฟโค้ชหรือทีมตัวเองอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้บ่นถูกปะไม่ได้ออกมาชี้นู่นนี่นี่ ซึ่งถ้าเขาจะแก้จริงผมถามหน่อยลิเวอร์พูลแก้ไม่ได้เขาแค่บอกนักเตะคนเดียวข้างๆสนามอ่ะนักเตะแม่งไปคุยกันต่อแม่งได้แล้วแม่งรู้จังหวะแล้วหรือว่าเขาอาจจะแบบตะโกนเฮ้ยไอ้แบบนึงแผน plan B เว้ยเล่นอย่างงู้นอย่างนั้นถูกปะแต่เขาไม่ทำผมแทบจะไม่เห็นอาร์เนอร์สล็อตไปสั่งนู่นนี่ให้เยอะให้เปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วลิเวอร์พูลไม่ค่อยเปลี่ยนวิธีการเล่นในครึ่งแรกนะ ผมเชื่อว่าการที่ทำแบบนี้มันสร้างความเคยชินให้กับคู่ต่อสู้ที่ต้องกัน เล่นแบบนี้ไปก่อนกูมีเวลาแก้กูไม่ต้องห่วงกูไม่ต้องรีบแก้ ครึ่งแรกจบเนี่ยถ้ากูยังตีเสมอไม่ได้ถ้ากูยังอาจจะรูปเกมยังดูไม่ดีมากกูมีครึ่งหลัง กูแก้ได้แล้วอาร์เนอร์สล็อตเป็นคนที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าแม่งแก้เกมดีมากหลายเกมแล้วท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมกด7คราวนี้ ผมเคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วเรื่องฟุตบอลเนี่ยบางทีคุณเห็นว่ากองหลังถูกเปลี่ยนตัวลงมาหรือว่ามันมีวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งหรือเปลี่ยนกองคู่ ทีมเราหรือทีมคู่แข่งเนี่ยเปลี่ยนกองหน้าออกแล้วเอาปีกลงมาเล่นหรือว่าเปลี่ยนแผนนิดนึงจากเล่น 4-3-3 กลายเป็นเล่น 4-3-1-2 4-3-1 4-3-2-1 เหี้ยอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ มีการเปลี่ยนอะไรนิดนึงหรือเอาตัวรุกตัวหนึ่งไปเปลี่ยนกับกองกลางเอาตัวรุกเพิ่มมาตัวนึงเอากองกลางออกไปตัวนึงหรือว่าจากเล่นหลัง4ถอดแบ็คออกไปแล้วเอา แบ็ค ถอดแบ็คขวาออกไปเอาแบ็คซ้ายลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แทนกลายเป็นเล่นหลัง3แล้วก็เอาแบ็คขวาออกไปแล้วเอาตัวรุกมาตัวหนึ่งเพิ่มตัวรุกขึ้นไปอย่างเงี้ย คู่ต่อสู้อ่ะ ที่เล่นเกมรับอ่ะแม่งจะรวน หรือว่าเปลี่ยนกองหลังตัวหนึ่งออกไปเพราะว่าแบบอยากพักกองหลังตัวจริงแล้วเสือกไปเอากองหลัง ตัวสำรองมาแทนอะไรเงี้ยแม่งมีปัญหาในการที่แบบแม่งขยับเขยื้อนอะไรนิดนึงในช่วง5 นาที 10 นาทีนั้นน่ะ แม่งรวนได้เลย เพราะว่ามันเล่นแบบเดิมมาตลอด ยกตัวอย่างอย่างนึงให้เห็นภาพชัดๆสมมุติ มันจะมีหลายทีมที่ทำนะ กองหน้าเป้า เล่นไม่ค่อยออกครึ่งแรกเล่นกับกองหน้าเป้ากองหน้าไปเล่นลุกแบบเดิมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเสร็จปั๊บสักพักนึงไปนาทีที่60 65เปลี่ยนเอากองหน้าเป้าตัวนี้ออกไปไม่มีกองหน้าแล้วเอาปีกลงมาแทนมีปีกซ้ายปีกขวาอยู่แล้วแล้วเสือกเอาปีกมาอีกตัวนึงแต่ไม่ได้เล่นเป็นกองหน้านะลงมาแทนกองหน้าแหละแต่มันขยับเขยื้อนไงบางทีแม่งไปอยู่เป็นปีกซ้าย2ตัวปีกขวาอีกตัวนึงแล้ววิ่งสลับกันไอ้ปีกซ้ายที่มันไปอยู่กัน2ตัวแม่งวิ่งสลับกันนู่นนี่นิดเดียวหลุดเลย เพราะว่ากองหลังคู่ต่อสู้เขาเล่นเกมรับของคู่ต่อสู้เนี่ยเขาเล่นกันกับแบบเดิมมาตั้งนานจนมันเคยชิน พอมันเคยชินไปเสร็จปั๊บพอมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงอ่ะไอ้จังหวะที่มันต้องสลับตำแหน่งการ หน้าที่การดูแลมันเสือกรวนเพราะว่ามันไม่ได้เล่นกันแบบที่ครึ่งแรกเล่นไงมันมีการขยับมีการเปลี่ยน ทำให้กองหลังเนี่ยมันต้องใช้เวลาปรับเปลี่ยนอีกทีนึง5 นาที 10 นาทีในรูปเกมทั่วไปอ่ะ อันเนี้ยคือส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าอาร์เน สล็อตแม่งเจ๋งตรงเนี้ยมันแก้เกมดีไม่พอมันชอบทำอย่างเงี้ยคือเล่นอย่างเงี้ยให้คู่ต่อสู้ชินกับการเล่นของลิเวอร์พูลไปก่อนครึ่งหลังมามึงเล่นคนละแบบเลยเห็นด้วยไหมกด99มาพอเล่นคนละแบบไปเสร็จปั๊บเนี่ย นอตติงแฮมฟอเรสต์เริ่มรวน แล้วดุดันเพิ่มมาลิเวอร์พูลไม่ได้เปลี่ยนวิธีการเล่นอย่างเดียวแม่งดุดันเหี้ยๆด้วย ครึ่งแรกมึงดุดันได้แต่มึงไม่ดุดันขนาดนี้ครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บมึงเริ่มดุดันใส่เลยแล้วเวลาผ่านไปเรื่อยนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เริ่มรวนขึ้นแต่นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ไม่ได้อยู่ดีจะมานอนตายให้ลิเวอร์พูลตีเสมอมาอะไรได้ นอตติงแฮมฟอเรสต์แม่งก็เสือกสร้างเกมรุกใส่ด้วยแล้วสร้างเกมรุกแบบธรรมดาไหมไม่ overload ขึ้นไปด้วยพยายามเล่นเกมเหมือนว่าทีมใหญ่เจอทีมใหญ่อันเนี้ยศักดิ์ศรีมีแล้วมันเหมือนมันมั่นใจด้วยและนูโนเอสปริโตซันโตก็ถือว่าน่าจะวางระบบมาดีมาก หลังจากนั้น พอสร้างเกมรุกไปเสร็จปั๊บเริ่มเสียบอลง่ายสังเกตไหม ลิเวอร์พูลเริ่มบีบดีกองกลางทำหน้าที่ดีขึ้นพวกกองหลังพยายามเก็บได้ดีขึ้นเทรนต์ ท่านผู้ชมงงกับเทรนต์ไหม คือผมรู้ว่าผมพูดนี้ไปแฟนลิเวอร์พูลโกรธกูอีกแล้ว แต่ผมว่าเทรนต์แม่งเสียสมาธิเรื่องมีข่าวกับมาดริดนู่นนี่อยู่นิดนึง อันนี้คำสันนิษฐาน ผมสันนิษฐานอย่างเดียวนะอันนี้ไม่ได้มีมูลอะไรนะผมแค่คิดว่า หรือว่ามันเสียสมาธิเรื่องนี้วะหรือเรื่องอื่นผมไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะแต่มันต้องมีการเสียสมาธินิดนึงเพราะว่าหลังๆแม่งเริ่มกลับไปเป็นเทรนด์แบบว่าเริ่มใจลอยคิดเหมือนกันไหมกด4มาแล้วกัน รู้สึกมีความใจลอยนิดนึงแล้วมันบางทีมันชอบแบบ คือเรื่องการเปิดบอลการอะไรมันดีนะเว้ยแต่เกมรับบางทีมันดูแบบเหม่อไปนิดนึงอ่ะ เหมือนแบบความกระตือรือร้นมัน drop ลงหน่อยนะครับอันนี้ส่วนตัวผมคิดนะผมรู้แหละแฟนลิเวอร์พูลรักเทรนต์ไม่คิดงั้นหรอกแต่ ในฐานะที่ผมเป็นแฟนเป็นกลางแล้วดูอ่ะผมคิดว่ามันมีนิดนึงอ่ะ แล้วมันทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลมันดู ฝั่งเทรนต์มันดูแบบ คู่ต่อสู้เหมือนมั่นใจในการเจาะนะแต่วันนี้ก็ไม่ได้เจาะแค่ฝั่งเทรนต์มาเจาะไปทางขวามากกว่าด้วยนะครับ ทางขวาของคือฝั่งแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลอ่ะกลับมาพูดถึงจังหวะนี้ต่อ ลิเวอร์พูลอ่ะมันเริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มสร้างโอกาสดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพอสร้างโอกาสไปเนี่ย ไอ้เหี้ยแบบ มัน เคาะ ประตู แล้วเนี่ยฟอเรสต์บ่อยมากแต่เหี้ยบอกตรงครึ่งหลังมา Matz Sels แม่งโคตรพ่อโคตรแม่เซฟแบบมหัศจรรย์เยอะมากอ่ะ น่าจะเป็นประตูหลายครั้งมากแต่เซฟแล้วเซฟอีกจริงๆ ลิเวอร์พูลโอกาสอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแมตช์อื่นแต่เริ่มเร่ง tempo เกมและความดุดันเกมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนท้ายที่สุดมีจังหวะที่อาจจะเปลี่ยนเคียซ่าลงมาได้มีใครชอบประตูเคียซ่าที่เคียซ่าแม่งซัดไปปรากฏ99นะไอ้เหี้ยเคียซ่าสุดตีนนะครับ มันเป็นคนที่ต่อให้ไม่ค่อยได้เล่นต่อให้เจ็บมาเพิ่งได้ลงอะไรไอ้เหี้ยเคียซ่าแม่งชอบยิงได้เร็วอะนึกออกปะ แบบกลับมาแล้วไม่ต้องใช้เวลานาน กลับมาพูดถึงรูปเกมต่อแต่ท้ายสุดเปลี่ยนซิมิคากับเดียโก้โจต้าลงมาแล้วเหี้ยโจต้าแม่งลงมาแป๊บเดียวแบบแป๊บจริงๆไม่กี่วิอ่ะไอ้เหี้ยมงประตูได้เลยตีเสมอได้ ผมว่าโจต้าเป็นกองหน้าที่ positioning เนี่ยดีเหี้ยๆแต่ที่ดีกว่า positioning ของโจต้านะเว้ย คือ สัญชาตญาณผสมกับว่าจังหวะ timing ของการเข้าไปถึง position ที่ดีคือสุดยอดมาก กองหน้า positioning ดีมีหลายคน ผมขอยกตัวอย่างคนหนึ่งที่ ของสองคนมา compare แล้วกัน ไม่รู้ท่านผู้ชมทันกันหรือเปล่านะ มันจะมีคนหนึ่งชื่อฟรานซิสเจฟเฟอร์นะครับฟรานซิสเจฟเฟอร์สเนี่ย ย้ายไปตอนแรกเล่น แล้วเก่งมาก ย้ายไปอาร์เซนอลฟอร์มแป๊กเลยนะครับอนาคตดับไปเลย เขามีฉายาว่า Fox in the Box มันเป็นกองหน้าที่ positioning ดีมาก ทักษะอะไรไม่ค่อยได้มีหรอกแต่ positioning ดีเหี้ยๆแต่พอย้ายมาอาร์เซนอลน่ะด้วยความกดดันด้วย แล้ว positioning อย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้ทำให้ ทำประตูได้ดีอ่ะ ใครจำได้ไหมกด 9 มาแล้วกัน แฟรนซิสเจฟเฟอร์เป็นคนที่ positioning ดีมาก ยืนตำแหน่งเก่งมาก หาช่องดีมากแต่ timing ไม่ค่อยดี พอแบบ หลุดเข้าไปหาจังหวะได้ดีแต่จังหวะ timing พลาดกองหลังแม่งอ่านแล้วใช้จังหวะเนี้ยแย่งบอลได้บล็อกบอลได้ อีกคนหนึ่งที่ทักษะอาจจะไม่ได้มีมาก positioning ดีเหมือนกัน แต่ timing แม่งสุดตีนกว่า positioning คือปิปโปอินซากิพี่กุ้งเต้นของเรา กุ้งเต้นเนี่ยทักษะน้อยกว่าแฟรนซิสเจฟเฟอร์อีกนะเดาะบอล3ทียังตกไอ้จริงๆ อินซากิอ่ะเป็นคนที่ ท่านผู้ชมต้องเห็นมันตีลังกายิงทำนู่นทำนี่ฮะแต่คือโดยรวม skill อะไรอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ positioning ดีผสมกับ timing ที่ดี แม่งทำประตูได้เยอะมาก โจต้าเป็นคนที่ positioning ดีแล้ว timing แม่งสุดตีนเหี้ยๆพอสุดตีนแบบเนี้ยท่านผู้ชมสังเกตป่ะ โจต้าเป็นคนที่เตี้ยไม่ได้สูงนะแล้วกองหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์สูงเยอะมาก แล้วคนอื่นที่เป็นกองหน้าของสูงเอายกตัวอย่างนูนเยสเลย positioning ไม่ค่อยดีมาก timing ก็ไม่ค่อยดี เกี่ยวกับฟอร์มกับความมั่นใจมันด้วยนะ เพราะจริงๆ ตอนมันอยู่เบนฟิก้าคือแม่งก็สุดตีนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วตอนมาลิเวอร์พูลใหม่ก็โอเคอยู่บางแมตช์ก็ดีอยู่ แต่คือ เปรียบเทียบให้เห็นภาพให้ชัดแล้วกัน โจต้าตัวก็เตี้ยกว่าเขาแต่จังหวะกระโดดขึ้นมงจังหวะมงกับจังหวะก็จังหวะอยู่พื้นที่ที่ดีเลือกพื้นที่ที่ดีแล้วจังหวะที่บอลตกกับจังหวะที่ตัวเองขยับแล้วทำอ่ะ มันดีมากมัน perfect มากแล้วแม่งตีเสมอให้ทีมได้โจต้านี่แม่งเก่งจริงนะผมยอมรับแม่งเลย อาจจะไม่ได้เป็นซุปตาโคตรๆอาจจะไม่ได้โด่งดังขนาดแบบซาร่าหรือคนอื่นแต่มันแบบ มีความสม่ำเสมอที่แม่งผลิตผลงานออกมาให้ลิเวอร์พูลได้สม่ำเสมอและเป็นของสำคัญทั้งนั้น ผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนเห็นด้วยกับผมเรื่องนี้ก็กด 5 มาแล้วกัน 5 5 5 อะไรก็ได้นะครับขำมาก็ได้ แต่นะพอตีเสมอเสร็จปั๊บผมว่านอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ไม่น่าจะอุ่นลิเวอร์พูลอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากนั้นมาลิเวอร์พูลแม่งสร้างเกมรุกใส่ โถมโคตรหนักอะ แต่เชี่ย Matz Sels เซฟจริงผมให้ MVP เลยถ้าผู้ชมเห็นด้วยกับผมก็กด7มาแล้วกัน ผมว่า Matz Sels วันผมไม่รู้เขาให้ใครแต่กูให้ Matz Sels เพราะว่าวันนี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะไม่ได้1แต้มแน่แล้วมีโอกาสโดนแซงนำตอนท้ายเกมได้ สูงมากถ้า Matz Sels แม่งไม่ได้เซฟขนาดนี้เพราะฉะนั้นผมให้แม่ง man of the match เลยแม่งเป็นตัวที่สำคัญมากในแมตช์นี้นะครับ ซาร่ามีโอกาสทุกคนมีโอกาสที่ Matz Sels เซฟตลอดเซฟยันทบเวลาการบาดเจ็บไป7นาทีกูแม่งก็เซฟยันจบเกมอะนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างเกมรุกใส่หนักมากผสมกับว่านอตติงแฮมฟอเรสต์พอมีจังหวะโต้กลับไปอ่ะดีเกือบทุกอย่าง สร้างโอกาสจ่ายบอลกันเร็วแล้ว give and go ดีมากจนถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็จ่ายเหี้ย แล้วก็ จังหวะไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็มีอยู่อีก2โอกาสที่เกือบจะทำประตูลิเวอร์พูลได้แต่เปิดมาเสร็จปั๊บอีกคนนึงมาไม่ทันอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆขาดๆเกินๆนะครับ แล้วก็จบเกมไปลิเวอร์พูลก็เสียแต้มให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้4แต้มจากลิเวอร์พูล2แมตช์นะถือว่าสุดตีนมากเพราะน้อยทีมทำได้ แล้วปีนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาหนักๆเลยคือมีแค่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เพราะ2แมตช์เนี่ย แม่ง เอานอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ลงนะครับก็ยอมรับเลยนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็พิสูจน์แล้วแหละว่าแม่งคือของจริงอะอยู่อันดับ2อะณตอนนี้นะครับส่วนเรื่องฟอร์มตกของลิเวอร์พูลเป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นไปได้ที่ เราจะเริ่มเห็นลิเวอร์พูลที่อาจจะคู่ต่อสู้เริ่มดักทางได้คู่ต่อสู้เริ่มมั่นใจอาการ มาปะทะลิเวอร์พูลมากขึ้นแล้วก็ช่วงจังหวะที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องแบบ เรื่องความฟิตเรื่องหลายๆอย่างเรื่องสมองที่แบบทำแบบเดิมมามันก็คืองานอะนึกออกป่ะมันก็เริ่มแบบอาจจะมีล้าจะมีสมองตื้อบ้าง creativity อาจจะลดลงบ้าง มันเหมือนแบบจำเจกับสิ่งที่ทำมาแบบดีๆกันมาเยอะมันมีไว้มันเป็นเรื่องปกติเลยแต่ผมเชื่อลิเวอร์พูลอาจจะ drop มาแป๊บเดียว เนี่ยแบบแมตช์2แมตช์เงี้ยแล้วก็เริ่มอาจจะมีชะลอเล่นอาจจะไม่ได้ สนุกมาก แต่แบบแฟนอาจจะไม่ได้แบบ happy มากกับฟอร์มแต่ก็ยังดีอยู่นะไม่ได้แย่นะ สัก2อาจจะ 2-3 แมตช์อะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะกลับเข้าสู่ลู่สู่ทางเหมือนเดิมได้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลปีนี้ไม่น่าจะมีจังหวะแบบ dip หนักอะอาจจะแค่นิดๆสะดุดๆหน่อยๆแล้วก็ไปต่อ ฟอร์มดีเหมือนเดิมนะครับลิเวอร์พูลปีนี้เป็นทีมที่ เล่นดีจริงกูยอมรับนะมึงเล่นดีจริงคือมันดูลิเวอร์พูล ผมเชื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนมีหวังจนถึงนาที97อะ ว่าลิเวอร์พูลจะยิงได้จะชนะได้ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ยุคของเยอร์เกนคล็อปที่ลิเวอร์พูลเป็นเฟอร์มิโนมาเน่ซาร่าต่อให้โดนนำท้ายเกมก็แซง 2-1 ได้ผมว่ายุคนั้นเทพมากนะ แต่ผมว่ายุคอาร์เน่สล็อตนี่แม่งแบบปีแรกมาความรู้สึกไร้เทียมทานมันเยอะ นะครับอันนี้เห็นด้วยกด9มาแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างคือผมว่าคู่แข่งปีนี้ มีโอกาสที่จะทำปัญหาให้ลิเวอร์พูลได้เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่คือมันสลับกันไปอ่ะเมื่อแมนซิตี้ตอนแรกก็อันตรายมากหลังจากนั้นฟอร์มไปเลยพอฟอร์มไปเสร็จปั๊บอาร์เซนอลก็ยังรู้สึกอันตรายอยู่สักพักนึงไปอาร์เซนอลฟอร์มมันก็เริ่ม drop เชลซีแม่งมาเป็นเหมือนแบบผู้ท้าชิงคนต่อไปกำลังดีเลยสักพักนึงมันเสมอเยอะไปหน่อยนะครับ เนี่ยผมว่ามันมีการสลับกันฟอร์มหลุดกันไปเยอะมากทำให้ลิเวอร์พูล เป็นทีมที่สม่ำเสมอที่สุดแหละนะครับ แล้วผมว่าการยืนระยะของนอตติงแฮมฟอเรสต์อาจจะ สู้ไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าถ้าใครเป็นแฟนทีมอื่นที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลก็มาลุ้นว่าตกลงอาร์เซนอลเชลซีพวกนี้จะเรียกฟอร์มกลับมาทันไหมแต่ผมว่ายากนะครับไป เหนื่อยอะนะครับลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับเดี๋ยวไปลุ้นแชมเปี้ยนลีกกันท่านผู้ชมก็ ผมเชื่อว่ามันก็ลิเวอร์พูลปีนี้แม่งลุ้นได้เยอะจริงนะครับ ก็ยินดีด้วยกับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ที่ได้ดูลิเวอร์พูลถึงแม้วันนี้จะเสมอไป แต่ได้ดูลิเวอร์พูลที่แม่งสนุกมากๆเพราะปีนี้แม่งเล่นมันจริงนะครับ แล้วก็ถึงแม้วันนี้จะเสมอไปแต่ผมบอกเลยมันเป็นหนึ่งแต้มที่ไม่ได้ไร้ค่านะผมทิ้งท้ายนี้แล้วกัน มันเป็นหนึ่งแต้มที่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเหมือนแบบ ถ้าท่านผู้ชมดูจากอาร์เซนอลแล้วกันตอนนี้อาร์เซนอลมี40แต้ม40แต้มอ่ะ ถ้าสมมุติวันนี้ลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูลจะมี46แต้มกลายเป็นว่าถ้าสมมุติอาร์เซนอลแม่งเสือกแบบฟอร์มดีโคตรๆยิง เยอะด้วยชนะ2แมตช์ลิเวอร์พูลแพ้2แมตช์แต้มเท่ากัน ประตูได้เสียก็มาลุ้นกัน ต่อให้มันเป็น1แต้มอาจจะฟังดูไม่มีค่าแต่ไอ้1แต้มนี้ทำให้ไอ้2แต้มที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้อง drop ไปแล้ว อาร์เซนอล ชนะมา2แมตช์แล้วลิเวอร์พูลแพ้2แมตช์มันทำให้แต้มยังไม่เท่ากันมันเป็นเหมือนแบบ ครึ่งลูกอะนึกออกใช่ไหมเหมือนแบบครึ่งควบหน่อยแล้วกันขอคูนิดนึงอะ feel นั้นอะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยที่ ไอ้1แต้มนี้อย่าไปมองข้ามมันแล้วกันไอ้ตอนท้ายฤดูกาลไอ้1แต้มพวกนี้สำคัญนะครับนั่นแหละขอบคุณมากนะท่านผู้ชมเรารีบไปนอนกันเถอะไอ้เหี้ยเช้าขนาดนี้แล้ว บอกพรีเมียร์ลีกได้ไหมเหี้ยมเตะ2 ทุ่ม 4 ทุ่มได้ไหม ขอบคุณครับปาล์มซีที โอ้โหเหี้ยไม่ใช่มูริโญ่บังบอลดีคนเดียวไอ้เหี้ยตอนนี้ฟาเรสเนี่ยบังบอลดีสัสๆกันดีชิบหายแล้วมันประกบ ผมทิ้งท้ายสุดเลยอันนี้มันประกบตัวดีมากแต่มันประกบตัวแบบไม่ชงชางอ่ะไม่เข้ามั่วซั่วเพื่อจะมีโอกาสแบบโดนจุดโทษอ่ะ แต่ก็มีจังหวะที่ซาร่าหลุดไปโดนเบียดคู่ไปแต่กรรมการก็ไม่ได้ให้จุดโทษแต่จังหวะนั้นก็ได้ลุ้นอยู่นะครับนั่นแหละ ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะถ้าวันนี้ดูแล้วสนุกก็ขอสัก 5,000 ไลค์แล้วกันนะครับแล้วก็ ถ้าสนุกมากก็กด65บอกด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ